สะกิดตำนานวันนี้ขอเสนอตอน เอริค เดอะคิง คันโตน่า เว็บตรง มั่นคง ฉับไว ใส่ใจทุกระดับ และโปรโมชั่นดีๆมากมาย ที่โคปาเก้าเก้า ถ้าจะพูดถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะต้องนึกถึงความยิ่งใหญ่ที่ทุกคนต้องรู้จัก ตั้งแต่ในยุคสมัยของเซอร์แมตต์บัสบี้จนมาถึงยุคของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน ผู้จัดการทีม คือส่วนสำคัญของการที่จะประสบความสำเร็จ แต่ต่อให้มีผู้จัดการที่ดี แต่นักเตะหรือผู้เล่นไร้ประสิทธิภาพ ก็ไร้ซึ่งความหมาย และนักเตะที่เก่งและมีความสามารถนั้น ไม่จำเป็นต้องมีมูลค่าสูงเหมือนในปัจจุบัน ปีศาจแดงได้ให้กำเนิดตำนานมากมาย อย่างเช่นจอร์จเบส บ๊อบบี้ชาลตัน เดนิสลอว์ ปีเตอร์ชไมเคิล และอีกมากมาย ที่สร้างชื่อเสียงให้ทั้งสโมสรและนำเกียรติยศมาสู่ตัวเอง แต่ในวันนี้เราจะมาพูดถึงชายผู้เป็นตำนาน โดยเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพียงแค่สี่ฤดูกาลครึ่งเท่านั้น เอริค คันโตน่า ปกคอเสื้อตั้งกับเสื้อหมายเลขเจ็ด เป็นเครื่องหมายการค้าของเครื่องจักรสังหารประตูอย่างเอริค คันโตน่า ที่เรียกแบบนี้ก็เพราะว่าคันโตน่าเหมือนเกิดมาเพื่อยูไนเต็ด แม้เขาจะคว้าแชมป์กับมักเซยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด และยังได้โอกาสติดทีมชาติอีกเกือบ ห้าสิบ เกม พออายุ ยี่สิบห้า เขาได้มาทดสอบฝีเท้ากับเชฟฟิลด์เวนเดย์ก่อนที่ลีดยูไนเต็ดจะอยู่ภายใต้การคุมทีมของฮาวเวิร์ดวิลกินสัน และเพิ่งจะพายุงทองคว้าแชมป์ลีกมาเมื่อฤดูกาล หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ถึง หนึ่งเก้าเก้าสอง ในตอนนั้นเขาได้ดึงตัวคันโตน่าไป เปิดฤดูกาลแรกมาของเอริค คันโตน่ากับลีดยูไนเต็ด เขาก็โชว์ฟอร์มโดยการซัดแฮตทริกใส่ลิเวอร์พูลในเกมชาริตี้ชิลด์ เหตุการณ์นั้นทำให้เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันคันไม้คันมือต้องเอาไอ้หมอนี่มาเป็นเครื่องผลิตสกอร์ให้ได้ ปลายปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เอริค คันโตน่ามาร่วมทีม โดยค่าตัวเพียงแค่ หนึ่งจุดสอง ล้านปอนด์เท่านั้น โดยเจ้าตัวพร้อมลงสนามทันที ความมหัศจรรย์มันอยู่ที่คันโตน่าใช้เวลาอันแสนสั้นในการปรับตัวให้เข้ากับทีมและผลิตสกอร์ได้เป็นกอบเป็นกำ สองฤดูกาลต่อมา แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประสบความสำเร็จอย่างมาก โดยได้แชมป์ลีกเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม และเป็นดับเบิลแชมป์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ซึ่งแน่นอนตัวแบกก็คือเอริค คันโตน่า และเขาก็ทำประตูได้จากลูกโทษ สอง ลูก และถล่มเชลซี สี่ศูนย์ ในนัดชิง เอฟ เอ คัพ หลังจากนั้นฉายาเดอะคิงก็ถือกำเนิดขึ้นมา มกราคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า คันโตน่าได้สร้างเรื่องที่ทำให้คนทั้งโลกจดจำไปตลอดกาล ในเกมเยือนคริสตัลพาเลซ เขากระโดดถีบกังฟูคิกใส่แฟนบอลทีมคู่แข่งที่ชื่อแมทธิวซิมมอน หลังจากที่โดนผู้ตัดสินไล่ออกจากสนามแล้ว หลังจากเหตุการณ์นั้น นักข่าวได้ตั้งตารอการแถลงข่าวของเอริค คันโตน่า เมื่อเขาเดินมาถึงและนั่งลง เขาได้ให้สัมภาษณ์ด้วยข้อความที่นักข่าวและคนทั้งโลกต่างร้องกันว่าเชี่ยอะไรวะเนี่ย เมื่อเขาพูดว่า เมื่อนกนางนวลบินตามเรือประมง ก็เพราะพวกมันคิดว่าปลาซาดีนจะถูกโยนลงมาในทะเล หลังจากนั้นเขาก็ลุกขึ้นและเดินจากไป ผ่านไป เก้า เดือนหลังเหตุการณ์กังฟูคิก คันโตน่ากลับมาลงเล่นในเกมแดงเดือดและยิงจุดโทษใส่ลิเวอร์พูล พาปีศาจแดงเปิดบ้านชนะหลังจากการกลับมาของตัวเอง ช่วงเวลานั้นนักเตะคนสำคัญของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดย้ายออกไปมากมาย จึงต้องทำการดันนักเตะจากอะคาเดมี่ขึ้นมา และอีริค คันโตน่าก็เป็นส่วนสำคัญในการเป็นคนปลุกปั้นเด็กเหล่านี้ ไม่ว่าจะเป็นเดวิดเบคแฮม ไรอันกิก หรือแม้แต่รอยคีน เอริค คันโตน่าประสานงานได้อย่างลงตัวกับพวกเขา จนทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลับมาน่ากลัวอีกครั้งหนึ่ง หลังจากแผ่วปลายไปในช่วงต้นฤดูกาล ฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก คันโตน่าทำประตูไป สิบเก้า ประตู รวมทุกรายการ และยังทำสถิติยิงในพรีเมียร์ลีกได้ หก เกมติดต่อกันอีกด้วย โดยช่วงเวลานั้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องขับเคี่ยวแย่งชิงแชมป์กับนิวคาสเซิลยูไนเต็ด แต่สุดท้ายก็เป็นปีศาจแดงที่จบที่หนึ่งของตาราง และสุดท้ายก็เป็นเอริค คันโตน่าที่ได้สลักชื่อตัวเองไว้ณเวมบลีย์โดยการพาทีมเข้ารอบชิง เอฟ เอ คัพไปเจอกับลิเวอร์พูล เขาทำประตูชัยตบลิเวอร์พูล และทำให้ยูไนเต็ดคว้าดับเบิลแชมป์ในฤดูกาลนั้นมา การได้ฉายาเดอะคิงมานั้นไม่ได้เกินตัวของเขาเลย หลังจบฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด เขาพาทีมคว้าแชมป์ลีกได้อีกครั้งหนึ่ง แต่ดันพบกับความผิดหวังในทั่วยุโรปเมื่อตกรอบรองชนะเลิศ หลังจากนั้นคันโตน่าก็ทำแฟนบอลปีศาจแดงทั่วโลกช็อกกันเป็นแถว เมื่อเดอะคิงประกาศสละบัลลังก์แขวนสตั๊ดอย่างกระทันหัน เพียงแค่สี่ฤดูกาลครึ่ง เขาได้สร้างปาฏิหาริย์และผลงานไว้มากมาย จนทำให้ชื่อเสียงของเขายังเป็นที่จดจำมาถึงเด็กรุ่นหลัง จบกันไปแล้วสำหรับสะกิดตำนานตอนเอริกเดอะคิงคันโตน่านะครับ มีโมเมนต์ไหนที่คุณชื่นชอบและประทับใจของชายคนนี้ก็คอมเมนต์มาได้เลย ฝากกดไลค์และกดแชร์และกด Subscribe ให้ถึง หนึ่งพัน ด้วย พวกเราขอขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีมาตลอด ขอบคุณครับ